โอเคนะครับ วันที่ 15 ก่อนหวยออก 1 วัน 15 นะครับ มีนาคม 2565 นะครับตรอแจ้งว่า sideslip นะครับศูนย์ล้อเนี่ยของเครื่องทดสอบเบรก cosber KL 2000 นะครับ ค่ามันวิ่งขึ้นไปสูงนะครับ เราเข้ามาที่หน้าของโปรแกรมเครื่องทดสอบเบรกนะครับ ก็เป็นรูปตึกนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะกลายเป็นหน้านี้นะครับ กดปุ่มปรับตั้ง นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราเลือกหัวข้อนะครับใน combo box นะครับ ที่ list ลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยมชี้ลงนะครับ มันก็สื่อให้เราว่าเราต้องกดนะมันจะมีข้อความกดเปิดปรากฏขึ้นมานะครับ brake left brake right นะครับ side slip นะครับ axis weight นะฮะตรงนี้เนี่ย สี่ตัวหลักนะที่เราจะต้องใช้ดูผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เบรกนะครับเบรกอันนี้คือค่าปกติเราจะดูที่ค่า AD นะครับ AD 2337 อันนี้เป็นที่คอมพิวเตอร์เขาเข้าใจ มันจะลอยมาอยู่ที่ 10 นิวตันนะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนมันก็จะสั่นนะครับ พอมีแรงเบรกขึ้นมา ค่าแรงเบรกก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ AD ก็จะทำการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ เราก็กด เสร็จแล้วเราทดสอบนะครับ brake right นะครับ อันนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 25 แต่ว่าค่านิ่งนะ ค่า AD อยู่ที่ 2293 นะครับ นิ่ง แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วเราขอข้าม side slip ไปแป๊บหนึ่งนะไปที่ axis weight ตัวนี้คือน้ำหนักนะครับ เราก็ดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก 18 19 นะครับ ก็ตรอนี้อยู่ใกล้ถนนนะครับ 10 ล้อวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าค่ามันก็ไม่นิ่งนะ มันลบ2สมมุติว่าคุณน้ำหนัก 100นะมาตรฐาน 100 เวลาขึ้นไปชั่งจะได้แค่ 98 เพราะมันติดลบ2อยู่นะครับทำไงนะครับ ตอนนี้เหลือ 99 แล้วโอเค แล้วก็กดโอเค มันจะ zero เองอัตโนมัตินะครับ มันจะเป็นศูนย์ละนะครับเท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถใช้น้ำหนัก 200 กิโลถึง 800 กิโลมาวางนะครับ เราทำการกดคลิกนะครับ มันจะทำการ auto calibrate นะครับ ก็จะรอทำเองได้นะไม่ต้องไปพึ่งช่างเสียตังค์นะฮะโอเค มาดูที่ side slip โอเค side slip เนี่ย มันอยู่ที่ 4,000 4,092 มันจะลดลงเรื่อยๆเนี่ย แสดงว่าอาการนี้คือสายขาด นะครับ หนูน่าจะกัดสายไปแล้วนะครับ อาจจะช็อตด้วยซ้ำไป นะครับ ก็ทำการตรวจสอบได้เลยนะแต่ระหว่างตู้นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับตู้เย็นนะครับ สี่เหลี่ยมๆอยู่ในห้องผู้ควบคุมนั่นแหละ แล้วก็มันจะมีสายสีดำวิ่งลงไป นะครับ ทะลุเบรกนะครับ แล้วก็มีสายลอดนะครับ ไปที่ช่องของ side slip นะครับ ค่ามันลอยอยู่เท่านี้นะครับ มันไม่ลงศูนย์แปลกมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้เขาไล่ดู ลงค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆละจบกันนะครับ เพราะฉะนั้น อาการนี้ก็คือไล่สายก่อนสายน่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับก็เดี๋ยวได้ความยังไงจะพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube ใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาถามหรือไลน์มาแล้วกันนะครับ